สำหรับ อี พี นี้อยู่ในช่วง คิว แอนด์ เอ ถามมาต่อไปให้สาระความรู้เกี่ยวกับผ้าม่านในการตกแต่งบ้านด้วยตัวคุณเองนะครับ ลูกค้าก็สอบถามมาว่าไอ้ผ้าม่านที่เขาเห็นที่มันเป็นลายลายแถบๆอะมันคืออะไร ก็ไอ้ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า แถบผ้าแบบลายปัก อันนี้คือเป็นภาษาที่ ที่ที่ที่โรงงาน หรือที่แบบ พ่อค้าแม่ค้าเขาซื้อขายกันนะครับ ตามแหล่งที่ ทุกคนรู้อะแหล่งพวกขายผ้าอุปกรณ์ผ้าอะไรพวกเนี้ยครับผมที่เขาเรียกกันนะครับ ก็ถามว่ามันต่างกันยังไงกับตัวตัวผ้าผ้าม่านธรรมดากับผ้าม่านที่มีลายปัก ก็ในส่วนตัวผมนะเอ่อให้ความรู้สึกทางใจมากกว่า ให้ความหรูให้ความแบบปราณีตมีระดับ ดูมีราคากว่าผ้าที่ไม่มีลาย ก็อันเนี้ยขึ้นอยู่กับ ความชอบ ส่วนบุคคลนะครับ ว่าชอบเป็นแบบไหนดีไซน์แบบไหนอะไรยังไง เพราะว่าการตกแต่งบ้านเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่มีผิดไม่มีถูก หลากหลายสไตล์เลยที่ที่เราสามารถ แต่งได้ตามตามตามงบประมาณเราตามความพอใจเรานะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาเจาะลึกต่อไอ้ตัวแถบผ้าเนี่ย เอ่อ มันสามารถนำมาประดับบนผ้าม่านน่ะ ได้กี่แบบ ก็ในส่วนนี้คร่าวๆเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะ มันจะมีเป็นแบบแนวตั้งกับแนวนอน แนวตั้งเนี่ยก็คือเขาจะมาเย็บติดตรงขอบผ้าม่านซ้ายขวาเวลาที่มันมาปิดกันใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนแนวนอนเนี่ยเอ่อเท่าที่ผมเห็นดีไซน์นะครับ จะมีตรงหัวผ้าข้างบนแล้วก็ตรงข้างล่างนะครับ แล้วก็จะมีจริงๆมันมีอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่า มันจะเป็นลูกเล่นที่ว่าใช้ผ้าคนละสีสองชิ้น มารวมกัน แล้วมันแล้วเขาใช้ตัวลายปักตัวเนี้ยเป็นกำแพงกั้นกลาง เพื่อดึง texture เล่นสีเล่นลูกเล่น ลงไปกับตัวผ้าม่าน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะ นำมาเจาะลึกใน อี พี ถัดไปให้อีกทีหนึ่งสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวขอลาไปก่อน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ